สบายดีทุกคนวันนี้พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยสาวเนี่ยเนาะ วันนี้ทุกคนคือ ห้องเรียนเขาบ่แบบบ่ได้เข้าหั้นนะทุกคนแล้วเขาก็แบบห้านนี้เป็นห้านที่แบบว่าน้องตุ๊กเองก็บ่เคยมากินจักเทื่อเนาะเป็นห้านขายมี่แล้วก็ขายข้าวปุ้นอ่า
เอาเคยเทื่อหนึ่ง ขอบปุ้น
แบบบางเฮียนเวลาเลิกโรงเรียนอย่างไรเพื่อนที่มักอ่ามากินอยู่นี่หั้นนะทุกคน ร้านนี้น้องตุ๊กก็สิลองมากินเออมาลองกินเบิ่งกับกุ๊กกิ๊กสองคนเนาะ
ก็เลยสิมาลองซีม เอากระเป๋าเปล่าอันนี้ให้แน่
ปไปนำบ่ ปไปนำเลยนะ
ฮะเออเอาไปนำก็ได้
นี่กระเป๋ากูกับกระเป๋ากุ๊กกิ๊ก
กระแจรถกระแจรถบอกออกแต่ล็อกคอรถติ
เอาละ เออตักได้ยังไง คือก็มีคนมาเข้ามากินอยู่เฮ้ย
แมสเต็มฮาร์ดเลยเนาะ
เอา
นั่งในนี้
ไหนก็ได้
ไป ถ้าหับอาหารเท่านะ
มีถ้วยแบบไหนเนี่ย
มีถ้วยจักผัด
เอาอะไรเหรอ
แล้วแต่
มีเหรอ
มีข้าวปุ้น
มีข้าวปุ้นเอามี
เอาเอามี่เอาอยากลองกันแบบเอามี่ทอดเอานะ
อยากกิน
มี่ทอด
เอาเอามีบ่เหรอ
อืม
เอาถ้วยสามพันเหรอ
อืมก็ได้
เอาถ้วยสามพันเนาะ
อืม
เดี๋ยววันนี้กูต้องตุ๊กจ่ายกูคิดก็ได้
โอเคขอบคุณค่ะ
ถ้วยสามพันกีบอ่ะต้องมานั่งรอ
มา นั่งรอ
นั่งรอ นั่งรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งไปเบิ่งกันดูไปเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
ไปเบิ่งกัน
ไปเบิ่งเงินกัน
ไปเบิ่งเพื่อนเอ็ดก่อน
เออไปเบิ่งกัน
นี่ทุกคนเพื่อนกำลังเอ็ด มีครัวเหรอ
มีครัวข้าวปุ้นเอาเอามีครัว
อ๋อมีครัว เอามีครัวสองจาน
เอาเอามีอันนี้มากินอันนี้กินนะ
อืม อืมแซ่บโดน้องตุ๊ก
แม่นเหรอ
อืม
มันจะมีอันนี้แหละ
กิ๊กไปยืนดูเอาแม่นติ
เห็นแล้ว
เอากิ๊กเปลี่ยนชั้นเปลี่ยนชั้นฉันไปยืนบ้าง เผื่อเธอได้แคปรูปไว้ ว่าฉันคือสูงแท้
ได้ละ
เอาที่สามพัน
เอาถ้าสามพัน
สามพันสองถ้วยลอง
เนาะแซ่บบ่
ลอง บ่เคยกินเลยแท้มันเนี่ยบ่เคยกินเอาเอามีมาคั่วแล้วเฮ็ดสามารถกินได้
จะบ่เคยกินแค่นี้
บ่เคยแท้ๆทุกคนน้องตุ๊กบ่เคยเลย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนี่
คน เราสูงบางคนเขาก็บ่เคยกิน
อ๋อ
มันได้กินแล้วแหละเขาได้ย้ำ
ยาม
เย้ยมียามมียาม
ย้ำแล้วก็กินตลอดใครว่าอ้าวกินได้ยังว่าเออแซ่บอันนี้
อืมเป็นครั้งแรกที่ได้กินเอาแบบมีมาคั่ว
อ้าวมามาแต่ใส่สนะ
ฮะ
คนม่วง
แต่แบบแต่เธอก็เห็นคนมากินเยอะแต่แบบอ่า
มักเป็นยาวมากิน
ส่วนหลายคนยาวเนาะ ฟ้าเอาเพื่อกูกินก่อน
ไปยังมา
ไป ไป
หลีกทางหลีกทาง
วันนี้เราได้มากินอันนี้นะคะทุกคนนี่นะ
ไปมานางกินแบบนี้นะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่เด็ดคือคือคนไม่เคยกินข้าวนี่แหละไอ้ตุกเกต
แต่มันตื่นเต้นยังถึงว่าไม่เคยกินหมี่ครัวนะ คนกระเป๋าหิ
ครั้งแรกแท้ๆนี่ไอ้ตุกบ่ได้ตัว
บอกให้ มาเก็บมากินเบิ้ง
บุยานโควิดยำ
บ่ยานแล้วตอนนี้ตอนนี้ไม่กลัวละคือแบบกินก็คือกินนะเอากี่กินเบิ้ง
แป๊บนึงค่ะกินปรุงก่อนค่ะ
ถ้วยสามพันกีบป๊าด
ของเจ้าไล่ไล่
ไม่หรอ
อืม
บ่ฮงแหละกินไม่เถอะ
หรือว่าเพิ่นว่าเอาไว้ห้าพันวะ
บ่หอบัตรถ้วยสามพันซิมซิมไปปรุงมันมีเครื่องปรุง บ่ซิมน้ำเลยว่ามันอ่านเผ็ดหรือบ่เผ็ด แต่ก็ โอเค
ยามันเพชรพูดทันนะ
จะบ่ซิมน้ำมันก่อนเลยรสชาติเป็นแบบใด ดี ตื่นเต้นปะ ผู้สาวนักเหียนย่างไก่
ขี่รถ
ย่างนะ
อ่าแม่นว่ะ
แม่นเจ้า เฮ้ย รู้สึกว่าในการตื่นเต้นนี่คือคนบ่เต็ม อู้รสชาติเผ็ดแซ่บบ่ เอาเอ้ยสิเบิ่งเอ้ยสิเบิ่งบ่เผ็ดว่ะ
บ่เผ็ดบ่เผ็ด บ่เผ็ดอืม
อ้าวมักเผ็ดแต่กูกิ๊ก
เอาเข็มแน่
เข็มเลยผมกิ๊กจัดการเลย
เรามาเข็มเด้อ อันกินให้ค่อยกินนี่บ่เค็มบ่เอา
ใช่ <laughs> ฉัน
อันนี้เค็มละเด้ล่ะ
ถ้ากุ๊กกิ๊กมักเค็มปานนั้นก็จ้ำเข้ากับน้ำปลากินซะ
เกลือก็ได้
เกิดกัน
เผ็ดซะอีกบ่เผ็ด
เอาไปสิอีก
ฮะ
หมดกระปุกนี่กินก็ได้แบบได้ชมวิวหน้าทางไปนำแต่ว่าจริงๆแล้วหน้าทางต้องชมวิวนอกคุณแต่ว่า โต๊ะทางคนมีคนเนาะเขาก็เลยกินอยู่นี่
งานกวนตีนกันข้างหน้าดิ
กลัวแบบดูดแล้วแบบเส้นนั้นฟาดตา
อ่ะลองเบิ่ง บ่เชื่อเฮานะ
ลองสิเขินด้วยเขินกินนี่
พี่บาอะไรตุกเอ
ป้อกิ้นก็ได้ไล่ไล่
ย อืมบอกไง
ซิมเบิ้ง
จางกุ้งเอา
ใส่น้ำข้าวปุ้นในบ่นี่นะ
เออ
เฮานี่มักเค็มเค็มเฮานี่นะ บ่เผ็ดแม่นบ่
ทำมาแบบคันน้องตุ๊กกินเนี่ยแบบ รสจางๆนิดนึง
อือเค็ม
บ่เผ็ดแบบกุกกิ๊กโอ้
บ่ ก็ใส่หลายๆ
หมดแท้ของเพชรเจ้า หมดแท้ของเพชรเจ้า
เออมักกะแซ่บ
เฮ้ยต้องน้ำปลา
เฮามักใส่อันนี้ ซีอิ๊ว
อิวบ่ ไม่ชูเออไม่ชูก็มี แรกบ่เห็นไม่ชูอ่ะ มาต้องลองแหละ ที่แรกกุ๊กกิ๊กว่าสิไปซื้อน้ำก้อนให้แม่จันแล้วมาเห็นอ้าวหานี่เพิ่นเปิด ลองกินมั้งบ่กุ๊กกิ๊กเออลองก็ลองเย้ เด้
ลองซิมไวๆ เป็นตาแซ่บเว้ยเออตุกมาเค็ดบ่แตก
เป็นบ่แตกอีกแล้ว
งั้นแม่บ่เอาโกโปรมา ตั้งกล้องใส่นี่โอ้โหคักมากเลยได้หั่น
อืมแซ่บหากะฮูเดี๋ยวสิบชิมคำหนึ่งก่อน
โอ้ยเนาะรับตาไว้
อืม ตกอะไรป่ะ
<laughs>
อืมแซ่บ
คบกับฉันได้ไหม
ยอด จะกินนะ
เอาน้ำปลาใส่อีกมันก็เค็มเค็มปะ โอ้โหยานเค็ม
โอ้ยกิ๊กเค็มเลยแท้ไหน
อ่ะเอาซะ
มาทุกคน
ซีมีเสียงรถบึนวันบึนวัน
แม่กินแบบชมวิววิวข้างนอก
<laughs> จิจู แกอย่าเข้ากล้องแล้วเจ้าแมวน้อย
เอ้ยเป็นแมวอ่ะ
อ้าวเนี่ยสู้แมว
คำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม
แอบดูอะไรกันหรอ แอบดูกุ๊กกิ๊กกินข้าวใช่ไหมยังไม่นอนกันหรอคะ
ไม่น่ารักนะคะหา <laughs> เก่งใจจะของงานเพิ่นแด้เพิ่นว่า ป้าสามพันกับปานห้าพันกูเนาะ ก็บอก
อืม
ห่างกับหัวแบบนี้จะเป็น
ทุกคนเป็นท่าประจำของ
คนเผายาวเพราะว่าบ้านยาวมันจะอยู่ไกล
คนเผ่ายาว
จากโรงเรียนอะนะเพิ่นก็เลยแบบมากินข้าวสวยอยู่โรงเรียน
กับบ่ไก่ปานใด ธรรมดาเนาะ
อืม แซ่บเด้อสิบอกให้
มาอุดหนุนกันหน่อยเด้อ
ใครไกลไปไกลมาก็เซิร์ชแบบมากิน
ซื้อนี่
เซิร์ช
เริ่มจะโทรประสาทกินฟรีว่ะ
เราพูดได้หรือท่านดี อย่ามาเด็ดขาดเด้ออันเดิมไอ้ซุกนะ เออสู้ๆก็มี
มันมัน อืมป้าดอันนี้ต้องคำใหญ่
กินบ่เก่งบ่กลัวโควิดเลย อยู่ไหนเหียเงียบเงียบเลยกูเฮา ออกมาข้างนอก
อยู่ในโรงเรียนเงียบแบบที่จะเบาๆเลย
แบบ
เก็บอากาศ
เก็บอาการเลยทุกคน กิ๊กมาช่วงที่แรกก็เอจังสันแหละ
แต่อยู่ไปโดนไปโดนไปกับมันคันว่ามูซิกับบ่เว้านำนะ
เว้ากับไผ
ส่วนมักนั่งอยู่ มักนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ อืมคำใหญ่ๆเลย อุ้ยเฮียจะซินหมดเลย มันติดปาก ติดปากมัน
อย่าแสดงลายนะ เอฟ ซี สิตื่น
สมพังมา
ศพเดินได้
อ่ะสบเดินได้ กำลังเป็นอะไรกูกิน
อืม มันสิให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ลองแบบลองกลับเบิ่ง
อุ้ยสิบ่ลดลม
<laughs> ถ้าจริงแบบนี้โหตุก
บ่แม่น รถขี่กายน้ำเลย
เว้ยลองกินมักเผ็ดเบิ่งเลย
คือสิคักเนาะ
กี้ลองไข่ให้เลยดู <laughs> กินหนึ่งกับกะให้เดียว ทำใหญ่ๆสิ ประเด็กกะปิอันนี้นะ
ยังหัว ขับปีนี้ บริษัทเฮาเฮ็ด
แม่นบอก
อืม
ตั้งมาจากปีละลืม
เออ ตั้งแต่สามสิบปลายปี
กะบอกกิน
อืมดมปฏิตามกะปิ
<laughs> โอ้ดมดมพิลึก
เบิ่งของเลยอยากหัว
โอ้เผ็ดว่ะ
เฮ็ดอ่ะ
อืม มาเผ็ดอะไรมาเผ็ดแท้วะ
สมองเจ้าสิขึ้นต้นด้วยมักเพชร น้องตุ๊กกินไม่สนโลก
คนสุดโลกเป็นแบบนี้เหรอ
เยี่ยมเลยกุ๊กกิ๊ก
แซ่บหลาย
เจ้าของงานใจดีมาก
อืมคนเว้ามือ แต่คุณเป็นชนเผ่ากำมุ
อืมคือยากกว่า กินง่ายกว่า
เอ้ยอย่าตีน
อืมเทียบตีนเดียว
<laughs> คือตัวมาสิหายกันนี่แหละ ขอโทษค่ะ หนูญาติอีแม่ บากอีเรื่องแดงนี้เลย
เย้เย้ พิลึก
มองมองมามองบนฟ้า
โอ้ย เผ็ด
มองแล้วสิเธอดูดวง เนี่ยให้กินนะ นี่บริการเสิร์ฟน้ำเหรอ อือฮึ
อืม โอ้
ว้าย
กินแล้วแล้วทุกคนคือแบบ สุดยอดสุดยอดเลยฮะนี่ ผมแบบมีคนมากินตลอด มึงแมส
สติก
ทางสติ๊กทางอันนี้โยดใส่ <laughs>
สะอาดมากเลย
ก็รวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
อร่อย ไปยองแม่ค้าจักหน่อยจักหน่อยเพื่อที่เขากินไว้นึงทุกคน
ไปเอาเงินไปให้แม่ค้ากัน
บายเดี๋ยวกระดักกระดอ อิ่มละตีแม่ค้าตีบัดนี้นะบ่มีเงินจ่ายละติ โอ้โห
มาต้องพูดเลย อันจะมีโปรโมชั่น
เจ้ามีโปรโมชั่นกินฟรีตุกทำ
โปรโมชั่นผิดปีเลยว่ะ
โปรโมชั่นกินฟรีนี่สิมาสวยทุกมื้อตี กินหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> เมือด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 
กินได้ทำเลย
ขอบใจเด้อโอ้ยอย่ามารยาทดีไร เสือข้อเงินกับอีแม่
ฮะ
เสือข้อเงินกับอีแม่ แม่เอาเงินให้ไล่เลยนบแม่งาม
คนงาม เลิศมาก เป็นอะไรบ้าง
มองจำมา อุ้ย
ทุกคน
ตุกเบื้องทางตรงข้ามมันมันทำอะไรกันคะ
มันแยงเอื้อย
มันแยงเอื้อย
มากัน มากันกัน
มันแยงเอื้อยมันวะ
มัน
กับป้าไอ้เข้าเอ็ดอันนั้นกูด มาอันนี้ก็ได้ ป้ามาจุดกัดกันขอไว้ตุกงาม
อ๋อ ไปซื้อน้ำก้อนให้แม่จันอีก มากัดกันยะน้องตุ้ย
โอ้ยตุก
ไปเมื่อเมื่อเมื่อกินอิ่มละขอบใจอะไรเด้อแม่ค้าเลย
ไปเลยวะบ่อันนั้นได้วะ
ไปขึ้นรถอีกทุกคนจ้าตอนนี้ก็มาฮอดอ่าเงินแม่จันแล้วเนาะนี่ นี่จ้า มันไปซื้อบัตรให้แต่ว่าน้ำก้อนมืดเนาะ
ให้ป้าทักสีโนอันเดอโนฟาร์ม
สบายดี แอมจอนสัน
อันนี้ก็ อันนี้จะสั้นไอจะสั้นวะจะสั้นจะสั้นซ่องเข้มคุณวะ
มันมาเมื่อมันแม่นอยู่ โอ้โหนะ
ไอ้ตาสีอา
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อ <coughs> กินมี่ไหมเนี่ยแม่ ปลาเค็มแซ่บ ถ้าให้ว่าคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราตัวคลิปต่อไปในเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายน้ำน้องตุก